เกษตรกรจังหวัดสตูลใช้ล้อยางรถยนต์เก่านะคุณผู้ชมมาไปเลี้ยงผึ้งสร้างรายได้เสริมนะครับถือเป็นการใช้วัสดุรีไซเคิลที่ประหยัดต้นทุนได้นะครับแล้วก็ได้น้ำผึ้งแท้ๆแบบออร์แกนิกคุณภาพสูงครับมีกลิ่นหอมจากเกสรดอกไม้ที่เพิ่มรสชาติด้วยครับ ใช้แค่ล้อยางรถยนต์เก่าๆครับแล้วก็เก้าอี้ที่พื้นนั่งมันชำรุดแล้วครับเอามาทำเป็นขาตั้งยางรถยนต์แล้วก็ใช้กระเบื้องสังกะสีปิดแบบง่ายๆครับและใช้สารล่อผึ้งตามปกติเป็นอุปกรณ์เลี้ยงผึ้งโพรงสร้างรายได้ของนายสมควรเจริญขวัญวัย 55 ปีอยู่หมู่ 2 ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในสังกัดเขตพื้นที่ประถมศึกษาจังหวัดสตูลก็หาวิธีการเลี้ยงผึ้งโพรงแบบประหยัดต้นทุนนะครับหลังจากเลี้ยงผึ้งมา 7 ปีแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาลองใช้ล้อยางรถยนต์เก่าปรากฏว่าก็ได้ผลดีไม่แพ้การใช้บ้านผึ้งแบบทั่วไปครับ ส่วนการเก็บน้ำผึ้งนะครับแต่ละปีสามารถเก็บน้ำผึ้งได้ไม่เกิน 3 ครั้งในช่วงเวลา 2 เดือนนะครับก็เก็บน้ำผึ้งได้ 12-13 ขวดเป็นน้ำผึ้งที่ขายแบบสดๆนะครับคั้นโดยที่ไม่ผ่านเครื่องมือหรือว่ากระบวนการอื่นใดแค่นำรังมาบีบเอาน้ำผึ้งออกเพื่อเตรียมบรรจุขวดขายครับ
คะเราก็แค่ ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วเราก็มาบีบ ค่อยๆบีบ เพื่อให้น้ำผึ้ง บีบจนหมดเลยไหมคะ
จนหมดเลยครับ
อืม
ปีที่แล้วเก็บน้ำผึ้งได้ 15 ขวดนะครับราคาขวดใหญ่ก็ 500 บาทขวดเล็ก 250 บาททำเป็นรายได้เสริมนอกเหนือจากงานประจำส่วนสีของน้ำผึ้งนะครับที่อ่อนแล้วก็เข้มต่างกันนะครับก็เป็นเพราะว่าเหตุผลนี้ครับ
เวลาเราจะคั้นน้ำผึ้งเนี่ยถ้าตัวอ่อนติดไปน้ำผึ้งจะเสีย นะครับที่เห็นสีใสๆแบบนี้นะครับ ใสๆแบบนี้คือน้ำผึ้งประมาณ2เดือน2เดือนจะสีแบบนี้จะหอมมาก จะหอม จะอร่อยจะหวานนุ่มนวลนะครับ จะเป็นสีคล้ำหน่อยนะครับสีคล้ำหน่อยนี้จะเป็นเขาเรียกว่าน้ำผึ้งค้างปี น้ำผึ้งค้างปีเมื่อปีที่แล้วเราก็ไม่ได้จับ เขาเรียกว่าน้ำผึ้งค้างปีมันจะเป็นสีคล้ำหน่อย กลิ่นจะน้อยกว่า น้ำผึ้ง2เดือน แต่ความหนืดความเหนียวเนี่ยจะแพ้ ไอ้น้ำผึ้งค้างปีนะครับแล้วแต่คนชอบครับ
อืม
เป็นไงมั้ง หวานเต็บพอไหม
ขออนุญาต หวานมากหวานมากเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ารสชาติความหวานของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากน้ำผึ้งป่านะคะหรือน้ำผึ้งป่าชายเลน ของที่นี่จะมีความหอมหวานของเกสรดอกไม้นะคะแต่ในขณะที่น้ำผึ้งจากป่าชายเลนที่ดิฉันเคยรับประทานมาเนี่ยเขาจะมีความแหลมมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะซึ่งรสชาติที่นี่ก็จะมีความแตกต่างกันแต่ก็ถือว่าเยี่ยมค่ะ
ปัจจุบันนี้ครับมีรังผึ้งทั้งหมด 5 รังในล้อยางรถยนต์นะครับแล้วก็มีอีก 7 รังในบ้านผึ้งแบบเดิมก็วางกระจายในสวนยางพาราของตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อนบ้านที่อนุญาตให้นำไปวางนะครับโดยเลือกพื้นที่ชื้นๆนะครับมีแดดส่องไม่ถึงแล้วก็มีดอกไม้ที่หลากหลายในบริเวณใกล้เคียงครับ นอกจากขายน้ำผึ้งแล้วก็ยังแบ่งน้ำผึ้งให้กับเพื่อนบ้านที่อนุญาตให้นำรังผึ้งเนี่ยไปตั้งในสวนของพวกเขาด้วยก็เป็นการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็วัสดุรีไซเคิลมาใช้แบบนี้ไม่มีต้นทุนที่สูงมากครับ